เช้าอีกวันได้เวลาของพวกเราบิ๊กไบค์สายบุญครับ ผมชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมเพื่อน้องๆที่โรงเรียนวัดบันไดทอง โรงเรียนเก่าแก่ของตำบลวังยาง งานนี้มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่ยกทีมมาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับ ทั้งสนุกทั้งได้บุญกันทั่วหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดบันไดทองยินดีต้อนรับครับ
ครับผมเห็นว่าเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่เลย
ใช่ครับ
ผมเห็นเดินเข้ามามีเครื่องเล่นบางส่วน ก็เก่าแล้วแล้วก็จะมีอาคารบางส่วนสีเริ่มหลุดลอก
ใช่
ก็เลยชวนเพื่อนๆครับ นี่เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็
โรงเรียนวัดบันไดทองยินดีต้อนรับครับ
ครับผมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีด้านหลังอีกหลายๆท่านครับ จะนำของมาช่วยกันวันนี้
โอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
นะครับผม เดี๋ยวให้นะให้ผอพาไปชี้จุดว่าเราจะทำกันตรงไหนบ้างนะครับ
อ๋อได้ครับได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูจากท่าทางของคุณแล้วมันค่อนข้างที่จะ มีความเป็นมืออาชีพนะครับคุณเอดูทะมัดทะแมง ผมยังไม่ผมยังไม่เหนื่อยเลยลูกเอาน้ำให้พี่เหรอ เอ้ยเอน้ำหน่อยเว้ยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
โอ้โห
น้ำน้ำน้ำต้องตกนะเพื่อนโอเคนะเพื่อนนะ
ขอบคุณครับ ครับ
เป็นไงครับอาจารย์
ครับชอบครับในการ ทำความดีครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับปกติยังไม่เคยทำความชั่วเลยครับ
นี่ ดู
ลองบ้างไหม
ดูจากงานนะครับจะ มีความไม่ละเอียดนิดนึงฮะ
<laughs>
เอาละครับฝีมือการทาสีของพวกเราก็เสร็จไปหนึ่งด้านนะครับด้านหลังก็ สวยงามแล้วก็เดี๋ยวจะมีเก็บรายละเอียดเดี๋ยวคุณครูแล้วก็ทาง พี่ๆชาวบ้านที่เขาอาสามาช่วยทาสีก็จะ ลุยกันต่อนะครับเราก็จะเอาสีเอาอุปกรณ์เนี่ยไว้ที่โรงเรียนแล้วก็ทำกันต่อให้เสร็จเรียบร้อย ทุกด้านที่ที่ต้องทานะครับต้องถามบางคนแรกครับเป็นไงฮะวันนี้มีโอกาสได้มา
รู้สึกดีใจนะฮะที่มีส่วนช่วยเหลือสังคมนิดนึง
ครับ
ครับมันมันเป็นอะไรที่เราต้องมองกลับมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับก็ได้ใช้ศิลปะตอนสมัยเด็กได้เกรด เอ มาก็เนี่ยแหละครับ <laughs> ดีใจดีใจครับ
สวยงามมากสวยงามมาก
ก็ภูมิใจครับที่ทำให้เด็กๆมีโรงเรียนที่ใหม่ขึ้น
นี่
ก็ขอบคุณที่โทรตามนะครับผมนี่รีบมาเลยช่วยเหลือสังคมครับขอบคุณครับ
นี่ ครับอาจารย์
ดีใจครับที่ได้มาวันนี้ดีใจจริงๆ
นี่ เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งครอบครัวนะครับก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ทำความดีในรายการซูเปอร์เวียร์พี่ๆก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อขี่มอเตอร์ไซค์ยาวๆไปชิวๆกันบ้างครับ ครับผมป่า
มีเวลาเหลือครึ่งวันก่อนแยกย้ายกันกลับพวกเราชวนกันขี่รถไปที่หุบเสือโหนงจุดตั้งแคมป์ในอำเภอด่านช้างที่หลายคนเริ่มให้ความสนใจครับ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่รวมทั้งบริเวณโดยรอบเขื่อนกระเสียวอำนวยความสะดวกกับพวกเราเป็นอย่างดีถึงแม้เราจะไม่ได้มีเวลากางเต็นท์พักกันแต่ก็ได้ชมบรรยากาศหุบเขาและอ่างเก็บน้ำมันสวยงามขอบคุณมากๆนะครับ ในเส้นทางขี่รถกลับเราคุยกันว่าจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่จะได้มารวมตัวกันแล้วทำอะไรดีๆแบบวันนี้แบ่งปันให้กับสังคม สโลแกนของกลุ่ม Young Smart Farmer แว่วเข้ามาในสมองของผมครับ ไปคนเดียวเราไปได้ไว แต่ถ้าไปให้ไกลเราต้องไปด้วยกัน มันเหมือนกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เราต้องมีการช่วยกันทำงานประสานงานรวมทั้งช่วยเหลือจากทีมงานหลายคนหลายฝ่ายให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในวันเวลาที่เหมาะสมแม้ทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของตัวเอง และไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสมารวมตัวกันแบบนี้อีกเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆถ้าใครคนใดคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือเราพร้อมจะกลับมารวมตัวกันเสมอเพื่อไปด้วยกัน และไปได้ไกล